ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะคลิปนี้ เอฟ ซี ถามมาพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาขอมาก็เลยจัดให้ อันนี้สิมายกตัวอย่างพี่น้องก็ อันนี้นี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นราหลุมหรือเปล่า แต่ยังไงมันก็เป็นเชื้อรานั่นแหละพี่น้องแบบนี้เบิ่งเห็นบ่ เขามันย้อนตายนี่ เห็นบ่ ข้าวมันย้อนลงย้อนลงตายลง เพิ่นถามมา เอฟ ซี เพิ่นถามมาเพิ่นบอกว่าพี่ ราหลุมนี่สิแก้แนวใดเออมียาตัวไหนฉีดบ้าง อืม อันนี้มันมันก็น่าจะเป็นรานั่นแหละพี่น้องอันนี้ก็น่าจะเชื้อรานั่นแหละ เห็นบ่เพราะว่าเขามันงามโพด เขามันงามจนเกินไปเออ เขาข้าวมันงามข้าวมันถี่จนเกินไปก็มีส่วนที่เฮ็ดให้ ที่จะทำให้มันเกิดเชื้อราพี่น้อง กาเฮามาวิเคราะห์กันซะก่อนพี่น้องมาวิเคราะห์กันซะก่อนว่า เชื้อรานี่มันเกิดจากอะไร เออหลักๆนี่พี่น้องเชื้อรา เชื้อรามันก็เกิดจากความชื้นนั่นแหละพี่น้อง ความชื้นมันคือจังแบบนี้นี่ ใบข้าวนี่ มันเขียวจนเกินไปใบข้าวมันยาวจนเกินไปมันเฟือกันนะมันติดกัน เออแล้วเห็นบ่บัดยามหมอกหมอกหมอกมื้อเช้ามันลงนะมันมันแห้งช้านะพี่น้องแล้วบวกกับไอ้ต้นข้าวนี่ ดินมันอุดมสมบูรณ์จนเกินไปเออบางครั้งบางทีเนี่ยเฮาบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย ดินมันดีจนเกินไปไงพี่น้องพอดินมันดีจนเกินไปนี่ มันก็สิเฮ็ดให้ ข้าวของเรานี่สวยงาม โพดปุ๋ยนั่นแหละพี่น้องพอมันโพดปุ๋ยนี่เขามันก็สีเขียว เออพอมันเขียวปั๊บใบมันก็จะยาวเออมันก็สิเฮ็ดให้มันถี่บัดนี้ใบมันถี่มันติดกันมันแหย่กันน่ะคือจั่งคนก็คือมัน มันแหย่กันหลายคนมันแน่นมันแออัดน่ะมันหายใจบ่ออกน่ะเออแล้วบัดนี้ บัดยามมื้อเช้ายามกลางคืนมาบัดนี้ อากาศเย็นหมอกลงฝนตกบ้างบัดนี้ มันเฮ็ดให้ใบข้าวนี่มันแห้งมันไม่แห้งมันแห้งช้าเออแล้วมันก็เลยทำให้กลายเป็นเชื้อราพี่น้องเออมันเฮ็ดให้มันเป็นเชื้อราเออบางทีนะพี่น้องบางทีนี่ มันก็มีสองสาเหตุอันที่หนึ่งก็คือข้าวมันถี่โพดพี่น้องข้าวมันถี่จนเกินไปเออมันมันไม่มีที่ระบายช่องลมช่องอากาศนะเออมันเฮ็ดให้เกิดความชื้น มันก็ทำให้เป็นเชื้อราอันที่สองข้าวมันงามโพดพี่น้องข้าวมันงามมันสวยมันอวบเกินใบมันยาวเฟื้อยจนเกินไปเออพี่น้องสังเกตเบิ่งเลย ถ้าต้นข้าวมันงามโพดมันถี่โพดใบมันเขียวมันยาวโพด มันสิทำให้เกิดเชื้อราพี่น้องเพราะว่ามันเกิดความชื้นไงเออมันเกิดความชื้นไงพี่น้อง เออมันมัน มันระบายอากาศบ่ดีคือจั่งไอ้ข้าวที่มันเหลืองๆนี่ ไอ้ข้าวที่มันเหลืองๆห่างๆนี่มันสิบ่ค่อยเป็นพี่น้องแต่ข้าวที่มันถี่ๆ ถี่ๆสวยๆงามๆใบยาวๆนี่มันสิเป็นราเออเป็นหยังเขาคือเอิ้นว่าราหลุมว่าติ เออก็คือพี่น้อง คือเชื้อรานี่ เวลามันกินเนี่ยมันสิเป็นหลุมยุบลงไปเลย มันเป็นหลุมยุบลงไปเลย มันเป็นหลุม เป็นหลุม เป็นหลุม เป็นหม่อง เป็นหม่อง เป็นหม่องนะ บัดนี้เขาก็เอิ้นว่าราหลุม อืม วิธีแก้ก็คือพี่น้อง วิธีแก้ที่ดีที่สุด ก็คือตัดใบข้าวนั่นแหละ ตัดแล้วก็ไม่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง ตัดแล้วก็บ่ต้องใส่ปุ๋ย อืม ถ้ามัน ถ้ามันไม่ร้ายแรงไม่หนักจริงๆนะ เออ แต่ถ้ามันเป็นเยอะเนี่ยพี่น้อง มันเป็นเยอะ เป็นหลุม เป็นเวิ้งใหญ่ๆแบบนั้นเนี่ย มันอาการสาหัส เฮาก็หาซื้อยาซื้อหยังมาฉีดก็ได้ เออ แต่ผมว่าถ้าถึง ถึงซื้อยามาฉีดก็ แต่ข้าวเราดินเรามันยังสวยคือเก่า มันยังใบมันยังเฟื้อยเหมือนเดิม มันก็มีโอกาสเป็นได้คือเก่าพี่น้อง ผมว่าแนวทางที่ดีที่สุดก็คือตัดใบมันแหละพี่น้อง ตัดใบมันนี่แหละ เออ ตัดใบมันแล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าต้นข้าวในบริเวณนั้นเนี่ยมันดีอยู่แล้ว มันถี่อยู่แล้ว เออ เฮา เราก็ไม่ต้อง ไม่ ไม่จำเป็นต้องไปเร่งใส่ปุ๋ยมันหรอก เออ เพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยเข้าไปอีก มันก็สิเป็นคือเก่าแหละพี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าใบมันเฟื้อย มันเฟือ มันติดกัน มันเฮ็ดให้อากาศระบายบ่ได้ เออ แล้วมันเฮ็ดให้เกิดความชื้น เออ แม่นบ่ พอมันเกิดความชื้นก็คือกันล่ะ คือจั่งเฮานี่แหละ ห้วย คือจั่งกกขาหรือว่าในร่างกายมันมีความชื้น มันก็สิเฮ็ด เฮ็ดให้มันคันแม่นบ่ คนเฮาก็คือกันแหละ มันก็ถ้าความชื้นใส่เสื้อผ้าอะไรมันชื้นมันไม่แห้ง มันก็เฮ็ดให้ผิวหนังนี่มันคัน มันเกิดเชื้อรา ข้าวก็คือกันพี่น้อง ข้าวก็คือเหมือนกันแหละ ถ้าใบมันยาวมันเฟื้อยติดกันน่ะ พวกหมอกลงหรืออากาศเย็นหรือว่าฝนตกมา มันบ่แห้งจักเทื่อ ใบข้าวมันไม่แห้งสักทีน่ะ มันก็ทำให้เกิดเชื้อรา ก็คือว่าล่ะ มันก็คือคือกันนั่นแหละพี่น้อง อืม แนวทางที่ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดใบข้าว แล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย อืม แค่นี้แหละ อืม แต่ถ้าพี่น้องเห็นว่าอาการมันสาหัสมาก ก็ซื้อยามาฉีดก็ได้ เออ แต่ผมก็บ่ บ่ บ่ค่อยอยากแนะนำปานใดดอก พวกสารเคมียาฉีดมันเป็นอันตรายต่อเจ้าของนั่นแหละ เออ เป็นอันตรายต่อคนฉีดด้วย เป็นอันตรายต่อไอ้ปูปลากุ้งหอยอิหยังพร้อมแหละ เออ มันบ่สารตกค้างอะเนาะ เออ ก็ลองตัดเบิ่งซะก่อนพี่น้อง ตัดดูซะก่อน ให้รีบตัดเลยนะพี่น้อง ถ้าไอ้ ถ้ามันเป็นเชื้อรานี่ คือจั่งแบบนี้นะ ให้รีบตัดเลย แต่อันนี้ผมว่าเจ้าของเขาน่าจะบ่เห็นนั่นแหละ คิดว่านะ เออ คือบางทีนี่ นามีน้ำก็เป็นนะพี่น้อง บางทีก็นาไม่มีน้ำก็เป็นคือกัน เออ เพราะว่าบาง บาง บางทีก็ บางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่า ไอ้ นาของผมมีน้ำมันก็ยังเป็นอยู่เลย ก็คือว่านี่แหละพี่น้อง ไม่ว่าจะมีน้ำหรือว่าไม่มีน้ำ มัน มันบ่เกี่ยวกันพี่น้อง มันอยู่ที่ว่าต้นข้าวนี่มันดีโพด มันระบายอากาศบ่ได้ มันระบายความชื้นไม่ได้ ทำให้ใบข้าวมันเปียกตลอด เปียกนานๆ เปียกด้นๆน่ะ มันก็เฮ็ดให้เป็นเชื้อราพี่น้อง ลอง ลองตัดใบข้าวแล้วก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์กัน ถ้ามันไม่สาหัสสากรรจ์จริงๆก็ ก็บ่ต้องไปฉีดดอกยานะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟัง ซ้ำนี่ล่ะ